จังหวัดกำแพงเพชรขอเชิญเที่ยวงานนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บริเวณสนามหน้าเมืองหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรและบริเวณวัดพระบรมธาตุตำบลนครชุม
ร่วมกิจกรรมบวงสรวงอดีตกษัตริยาธิราช ณ บริเวณวัดพระแก้ว อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
ชมริ้วขบวนแห่นบพระเล่นเพลงที่ประดับประดาอย่างสวยงามตระการตากว่าทุกปี
ร่วมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ พร้อมถวายพนมเบี้ยและเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุเจดีย์ ถวายเป็นพุทธบูชา ณ วัดพระบรมธาตุนครชุม
เลือกซื้อสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าอุปโภคและบริโภคของดีเมืองกำแพงเพชร
ชมการจัดกิจกรรมและนิทรรศการส่งเสริมการท่องเที่ยว และแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยการออกร้านนิทรรศการของส่วนราชการและภาคเอกชน
ชิมอาหารพื้นบ้านในรูปแบบตลาดย้อนยุคนครชุมตลาดย้อนรอยชากังราวพร้อมการละเล่นพื้นบ้านสืบสานวัฒนธรรมประเพณี
ชมการแสดงมหรสพดนตรีคอนเสิร์ต ตลอดจนร่วมทำบุญกับร้านกาชาดลุ้นรางวัลรถจักรยานยนต์ ตู้เย็น ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้า และของรางวัลอื่นๆอีกมากมายทุกคืน
อย่าลืมหนึ่งปีมีครั้งเดียวงานนี้เที่ยวชมฟรี ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งานประเพณีนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วพบกันให้ได้นะคะ
แล้วพบกันให้ได้นะครับ
เชิญเลยพี่น้องหญิงชาย ของดีมากมายเชิญเที่ยวเมืองกำแพง